รายชื่อนักกีฬาทีมจังหวัดสุรินทร์ หมายเลขสี่สุจารุจิต หมายเลขสิบสองชาวลิตศรีสูงเนิน หมายเลขหกนพกรคงสุขดี และสำรองหมายเลขสิบเอ็ดรุ่งโรจน์ประโมทยกุล ผู้จัดการทีมผู้ช่วยศาสตราจารย์มาโนชแพ่งกุล ผู้สอนอาจารย์ฐานันดีสม รายชื่อนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ทีมนักกีฬาจังหวัดกาฬสินธุ์ หมายเลขสี่มนตรี หิตายะ หมายเลขหนึ่งจักรวัฒน์จันทคล้าย หมายเลขห้าสุรศักดิ์บุภาเดช และสำรองหมายเลขสองสมหมายผู้กันดาร คณะกรรมการผู้ตัดสินประกอบไปด้วยผู้ตัดสินจ่าสิบเอกวโรธรจรสร้อย ผู้ช่วยตัดสินอาจารย์ดุรงฤทธิ์ขานกุลา ผู้ตัดสินกำกับเส้นสิบเอกเกียรติศักดิ์อภัย และสิบโทธนากรแคนชัยภูมิ ทั้งสองทีมสัมผัสมือครับ
มันก็บ่เฮ็ด
หมายเลขสองเจษฎาอังสนัน
ผู้เยี่ยมผู้เยี่ยมผู้เยี่ยม
ผู้เล่นสำรองหมายเลขสี่
เกมตัวไหน
สาโรจน์ทุมดี
เกม เขาเล่น
ผู้จัดการทีมจักรพงศ์ตระกูลพรพงศ์
เกมแข่งขันเกมแข่งขันเขาเล่นแบบไหน
ผู้ฝึกสอนสิบเอกเจนรงค์ดาวสกุล รายชื่อนักกีฬาทีมจังหวัดอุดรธานี
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
หมายเลขเก้าวิรัตศรีวังพล หมายเลขสองทรงฤทธิ์หลานเท้า หมายเลขแปดศิวะศักดิ์อุบล ผู้จัดการทีมพงศักดิ์เหมือนจันทร์
เฮ้ยเน้นๆนะ งามๆแม่ดึงอย่าดึงใส่บล็อกได้นั่น
ผู้สอนเรืออากาศเอกธนงศักดิ์ศรีหาหนู
มั่นใจใส่คิวเลย
คณะกรรมการผู้ตัดสินประกอบไปด้วยผู้ตัดสินสิบเอกชัยนนท์กอบสันเทีย
เออ
ผู้ช่วยผู้ตัดสินอาจารย์ทรงพลอินทรตุล
ลูกเทมันต้องเก็บเลย
ผู้ตัดสินกำกับเส้น พันจ่าเอกกุลสนั่นสาลีพันธ์ และอาจารย์ธีรพัฒน์ศรีทับทิม ทั้งสองทีมสัมผัสมือครับ
ตามตามตาม เว้ยเห็นยังนี่ เว้ย ลูกมันได้
มันนอนบ่หลับตั้งแต่เมื่อคืน
มันใจเอมันใจ แต้มได้ว่างั้นไหม เอเอกี้เลยกี้ ได้อยู่ได้มันได้อยู่ได้ บ่ยากสมัยนี้ มึงบ่ได้ซ้อมจังซี่ใส่ว่าเบิ่งขาหนึ่ง บ่มีแข่งอยู่ไหม เขาย่านบ่ตี เขาย่านตี แม่นอยู่เนาะ ย่านมันตี เจ้ายืนเจ้ายืนมองมันตีกับเพื่อนโอ้ย ปั๊บได้คันบ่ได้ต้องปั๊บ มั่นใจเออ ยังสั่นได้ไหม
กาฬสินธุ์ได้แต้ม
อย่าไปกึกยังวะ
ผมสอบมือได้ไหม
เอาเอาสู้สู้
หก สอง
ได้นะ เตะรถนั่นเออ
กาฬสินธุ์ได้แต้ม
อย่าขึ้นไหลอย่าขึ้นไหล
เตะฮึดเจ้าของน้ำแน่เตะฮึดฮึด
เตะเลยเตะเลยกระตุ้น
เตะเออน้อยไส้แม่นเตะฮึดเจ้าของ
เออส่งเสียงหน่อยส่งเสียงหน่อย
เตะฮึดเจ้าของ
สามหก
เสียงหน่อย ไม่ว่ามันเสียงมันไปแล้ว
กาฬสินธุ์ได้แต้ม
เอาครับของผู้ยัง
ซ่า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 
เอาครับระหว่างสุรินทร์เจอกับ กาฬสินธุ์ครับกาฬสินธุ์เป็นฝ่ายส่ง
สี่ หก
เตะคือซ้อมเตะคือซ้อม ดี
สุรินทร์ได้แต้ม
ซ่าสิงจะซ่าเพราะต้องนั่นเพราะต้องไปคิดหลาย อย่าคิดเยอะอย่าคิดเยอะ
สี่
กาฬสินธุ์ส่งต่อครับ
ไอ้ยื้อเย่ มามา เดา
แต้มนะแต้มนะ
ง่ายง่าย
ตามตามตาม ตามไหม
สุรินทร์ได้แต้ม เจ็ดสอง
สิงสิงจี้เลยจังหวะเขาเล่นจี้เลย
เจ้าก็เล่นน้ำร้อนลูกนี่
กันร้อยได้กันเล่นเลยครับ บอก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 ทิ้งตามตามตามบอก ว่าตาม
แปดสี่
ง่ายง่าย
โอ้ยเตะกับพวกกัน
สุรินทร์ได้แต้ม เก้า สี่ กาฬสินธุ์ได้แต้ม เก้า ห้า
ง่ายง่ายสบายสบาย
กาฬสินธุ์ได้แต้มเจ็ดสอง
เองเลย
พร้อม หก เก้า
ไปไป ไปแก
สุรินทร์ได้แต้ม
พร้อม สองสาม
หก สิบ
อุดรธานีได้แต้ม เป็นส่งครับ
กาฬสินธุ์ได้แต้ม
พร้อม สี่ สอง
เจ็ด สิบ
อุดรธานีได้แต้ม
สุรินทร์ได้แต้ม เจ็ดสอง
พร้อม
สิบเอ็ด เจ็ด
ห้า สอง อุดรธานีได้แต้ม
กาฬสินธุ์ได้แต้ม
ได้เลยได้เลย เยี่ยม ตุ้นลูกทีมนะ ตุ้นตัวเตะนะ
ห้า สาม
สิบเอ็ด แปด
มามามา ง่าย
อ๋อ สุรินทร์ได้แต้ม
เป็นส่งครับ
ครับกาฬสินธุ์ขอเวลานอก
ดีแล้วไม่ไม่ต่ำไม่ดีเยี่ยมเยี่ยม
พร้อม สี่ ห้า
ลูกลูกลูกโยกอันเดียวก็ต้องพุ่งเล่นเอาได้เลยลูก งัดด้วยนะ เล่นเลยเลย
ล็อกให้ได้อย่าเสียง่ายๆบ่มีหยัง
ห้า เท่า อุดรธานีได้แต้ม
หมดเวลาครับ ลงสนาม
ห้า หก
ได้ได้ได้ มวนมวนลูกมวนล็อกเลยได้ล็อกได้ชุดนี้งามเลย ล็อกได้ชุดนี้ชุดหลังอย่างเดียว
พร้อม
อุดรธานีได้แต้ม
สิบสองแปด
หก
สุรินทร์ได้แต้มเจ็ดสอง
พร้อม เจ็ด ห้า
แปดสิบสาม
แต้มแต้มดี
หนองคายได้แต้ม
สุรินทร์ได้แต้ม แปด สิบสี่
เจ็ด หก
สุรินทร์ได้แต้ม
หนองคายได้แต้ม
แปดสิบห้า สุรินทร์ได้แต้ม
พร้อม
เจ็ดสอง
เจ็ดเท่า
สิบหกแปด กาฬสินธุ์ได้แต้ม
กีฬา
สิบหก
ได้แต้ม
เก้า
เป็น
สุรินทร์ได้แต้ม
พร้อม แปดเจ็ด
สิบเจ็ดเก้า สุรินทร์ได้แต้ม เจ็ดสอง
พร้อม
เก้า สิบแปด
เท่า
อันนี้เป็นกวดน้ำเข้าบ่ครับ
กาฬสินธุ์ได้แต้ม
หนองคายได้แต้ม
สิบ
แปด
สิบแปด
หนองคายได้แต้ม
กาฬสินธุ์ได้แต้ม
ครับ
สิบเอ็ด สิบแปด
พร้อม เก้า
ออก กาฬสินธุ์ได้แต้ม เจ็ดสอง
ล็อกนะ ล็อกชุดนี้เนี่ยงามเลยล็อกชุดนี้ชุดนี้
หนองคายได้แต้ม
สามแต้มเด้อล็อกสามแต้ม สามแต้มนะเปิดดีๆ
สิบแปดสิบสอง
พร้อม สิบ
สุรินทร์ได้แต้ม สิบเก้าสิบสอง
หนองคายได้แต้ม
สุรินทร์ได้แต้ม อีกแต้มเกม ยี่สิบ สิบสอง เหลือลูกเสือ สุรินทร์ได้แต้มยี่สิบเอ็ดสิบสองเกมนักกีฬาชุดหลัง เปลี่ยนแดน
อะไรได้ นะครับ
หมดเวลาพักครับ
ในเซตที่สองนะครับระหว่าง
จะเข้าไปเข้าในเซตที่สองจังหวัดกาฬสินธุ์ส่ง ลงสนามครับ
สุรินทร์กับกาฬสินธุ์ครับกาฬสินธุ์ส่งลูกก่อนนะครับ
เซตแรกเป็นไงผลเซตแรกเป็นไง
เซตแรกสุรินทร์ชนะไปแล้วนะครับหนึ่งเซต
สองที่พร้อม เริ่มศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์ อ่าคุยเปิดครับชาวลิตชงสุกเตะครับ
กาฬสินธุ์ได้แต้ม
ไม่ข้ามครับไม่ข้าม น่าเสียดายนะครับตรงนี้
หนึ่ง ศูนย์
หนึ่งศูนย์กาฬสินธุ์ส่ง คุยเปิดแตกนะครับ
กาฬสินธุ์ได้แต้ม
แต้มของกาฬสินธุ์นะครับ
สองศูนย์
สองศูนย์กาฬสินธุ์ส่งนะครับ อ่าส่ง
สุรินทร์ได้แต้มเปลี่ยนส่ง
ไปครับ สุรินทร์ส่งโลกนะครับกาฬสินธุ์เสิร์ฟไม่ผ่านครับ นะครับครูเอี่ยมครับหลังเท้ามรณภาพนะครับ
หนึ่ง สอง
โอ้ ครูเอี่ยมเสิร์ฟไม่ข้าม
กาฬสินธุ์ได้แต้ม หนึ่งสอง
หนึ่งสาม โอ้
ออก
อ่อนครับน่าเสียดายนะครับตรงนี้
กาฬสินธุ์ได้แต้ม หนึ่ง
หนึ่ง
สี่
สี่
กาฬสินธุ์ได้แต้มเปลี่ยนส่ง
บุกเสียสามลูกครับ เปลี่ยนทรงครับกาฬสินธุ์
ล็อก
ส่ง
ห้า หนึ่ง
ห้าหนึ่ง ได้ครับเพียมชงครับอ้าวสุก โอ้โห
สุรินทร์ได้แต้ม
จ่าสุกครับดีดไปข้างหลังนะครับ หลงกันหมดนะครับ สุรินทร์ได้แต้มครับ
ห้า สอง
ห้าสอง
ครับขอเชิญสิครับขอเชิญผู้สอนและเพื่อนทีม หนองบัวลำพูครับส่งรายชื่อนักกีฬารุ่น
กาฬสินธุ์เสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ
สี่สิบหกถึงห้าสิบปีครับ ขอเชิญจังหวัดหนองบัวลำพูครับส่งรายชื่อนักกีฬาครับ
เสิร์ฟครั้งที่สามของกาฬสินธุ์นะครับ
ห้า สอง
ห้าสาม อาคุยเปิดสวยครับชาวลิตชงตาสุก เคลียร์ลงไปแล้วนะครับ
สุรินทร์ได้แต้มเจ็ดสอง
แต้มขยับเข้ามา ติดๆแล้วนะครับ ต่อไปสุรินทร์ส่งนะครับ ครูเอี่ยมนะครับหลังเท้านะครับหลังเท้าสังเกตหลังเท้านะครับ
สี่ ห้า
อืมโอ้โหเปิดแตกไปไกลนะครับ สวยมากนะครับครูเอี่ยม
สุรินทร์ได้แต้ม
ทำแต้มมาแล้วครับ ทันแล้วนะครับ
ห้า เท่า
ห้าเท่า ไม่ข้ามนะครับสุรินทร์ได้แต้มนะครับนำมาแล้วนะครับ
สุรินทร์ได้แต้ม
แต้มขยับมานำเป็นหกต่อห้านะครับ โคเอียมส่งครับหลังเท้านะครับหลังเท้าล้วนๆนะครับ
หก ห้า
สิบสี่
ลูกนี้
กาฬสินธุ์ได้แต้ม
เสิร์ฟออกนะครับ
เจ็ดสอง
เป็นกาฬสินธุ์ส่งนะครับ หกเท่ากันนะครับ
สอง หก เท่า
ชาวลิตจับได้ชงครับจาสุกเตะนะครับติดบล็อกครับติดบล็อก โอ้ครับกาฬสินธุ์
สุรินทร์ได้แต้ม
ปาดเสียนะครับสุรินทร์ได้แต้มนะครับ
สอง
กาฬสินธุ์ส่งครับ
หก เจ็ด
หกต่อเจ็ด คุยยังเปิดครับ โอ้โห โอ้โหชาวลิตเล่นลูกพิสดารอีกแล้วครับ
สุรินทร์ได้แต้ม
โอ้โหหยอดหน้าเน็ตเลยครับ แปรหยอดครับแปรหยอด
หก แปด
หกต่อแปด สุรินทร์นำอยู่นะครับ พอครับ
สุรินทร์ได้แต้ม
สุรินทร์หนีห่างไปอีกครับ
เจ็ดสอง
สุรินทร์หนีห่างเป็นเก้าหกนะครับ นำอยู่สามแต้มนะครับ
เก้า
โอ้ยามครับ
หก
เสิร์ฟครับ สวยครับโอ้
สุรินทร์ได้แต้ม
ย ลูกคล้องลงหน้าเน็ตนะครับ โอ้ลูกนี้สวยมากนะครับ
อีกครับกาฬสินธุ์ขอเวลานอก
อ่ากาฬสินธุ์ขอเวลานอกนะครับโอ้เยี่ยมครับเยี่ยมครับ
ยังจูนลูกโยนอยู่ยังจูนลูกโยนอยู่ ยังจับลูกโยนไม่เจอ
โยนดีแล้วโยนมาเตะหนักๆเลยนะ
แต่ได้แก้เอาได้แก้
เนี่ยพยายาม
เอาสมบูรณ์ไม่ได้หรอก
พยายามเตะหนักๆเลยเนอะพอถ้าโยนเข้าโยนเข้ามาตรงนี้พยายามซัดเลยเนอะซัดเลยเนอะ
ผมคันแถวแล้วแต่ว่าฟันลงมามันไปหลัง
พอโยนสวยโยนถ้าเข้ามา
เริ่มปิดเออ
พอถ้าเข้ามาถึงคุณเอี่ยมจะเตะพอดีเลยเป๊ะเลย ใจจะขาดนะที่เปิดลูกออก
ผมเลยเสียเองเพราะผมเกาหนัก
อัดเลยอัดเลยครับ
เอาหนักปุ๊บมันโยนไม่ได้มันเลยเล่นยาก
อัดเลยนำเยอะแล้ว
นะเดี๋ยวแก้วแก้ว
โอ้โหคิดได้ไงลูกหยอดอะ ลูกหยอดมรณภาพอะเนี่ย
หมดเวลาแล้วครับ ลงสนาม
อ่านะครับหมดเวลาพักนะครับ
สิบเจ็ด สิบหก
สุรินทร์จะเป็นฝ่ายส่งลูกนะครับ
สาม สี่ หก
สวยครับคุยมเสิร์ฟนะครับ อ่าครับแกมาคุยมเปิดชาวลิตชงดาสุกปาดโอ้โหเรียบร้อยดีครับ
สี่ได้แต้ม
นี้ห่างไปอีกหนึ่งแต้มนะครับ
สิบเอ็ด หก
สิบเอ็ดหกนะครับ สวยครับโอ้โห อ้าวครับ ไม่ได้นะครับ
กาฬสินธุ์ได้แต้ม
ส่งไกลครับส่งไกลแบบนี้
เปลี่ยนส่ง
ทำไมครับทำไมครับ
ครับ
เปลี่ยนเป็นกาสินส่งโลกมากนะครับ
เจ็ดสิบเอ็ด
โอ้โหโคเอี่ยมเปิดแตกนะครับ
กาฬสินธุ์ได้แต้ม แปดสิบเอ็ด
อ่าชาวเล็กเกี่ยวได้ครับมานะครับชงสวยครับ เยี่ยมครับโอ้โหจ่าสุก
สุรินทร์ได้แต้ม
หลังเท้านะครับยืนเตะหลังเท้าสวยมากนะครับตรงนี้ คะแนนของสุรินทร์นะครับ
แปดสิบสอง
แปดสิบสองนะครับ ออกครับ
สุรินทร์ได้แต้มเปลี่ยนส่ง
ทีมกาสินเสิร์ฟออกครับ สุรินทร์ทำแต้มนี้ห่างไปอีกหนึ่งแต้มนะครับ
สิบสาม
สามแปดครับ พยายามเสริมครับหลังเท้านะครับ โอ้โหหลังเท้าหยอดสวยมากนะครับ
สุรินทร์ได้แต้ม
พลิกเน็ต ฝ่ายกาสินรับไม่ได้นะครับ โอ้โหลูกหยอดที่สวยงามจริงๆนะครับลูกนี้
สิบสี่ แปด
สิบสี่แปด โอ้โห โอ้กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ได้แต้ม
ทำได้ดีครับ ชงเองปาดเอง
ยี่สิบ
สิบสี่ เก้า
สี่เก้า เอ้า
อ๋อ กาฬสินธุ์ได้แต้ม
เป็นลูกออกนะครับ
เปลี่ยนส่ง
กาฬสินธุ์ได้แต้ม
สิบ สิบสี่
สิบสิบสี่ ไปครับ เยี่ยมครับจ่าสุ
สุรินทร์ได้แต้ม
ขาดติดบล็อกแก้ไขอีกครั้งหยอดนะครับได้แต้มนะครับได้แต้มแต้มของสุรินทร์นะครับ
เสร็จแล้ว
สิบ สิบห้า
สิบสิบห้า
กาฬสินธุ์ได้แต้ม
กาฬสินธุ์ ตามขึ้นมาแล้วนะครับ
สิบเอ็ดสิบห้า
สิบเอ็ดสิบห้า
สุรินทร์ได้แต้ม
ไม่ต้องไปห่วงโทรศัพท์ไอ้นั่นเท่าไหร่ห่วงตัวนี้นี่
เป็นสอง
เราต้องฟังตรงนี้เนาะ
ไม่เป็นไรครับไปจ่ายเดี๋ยวใส่ใหม่ หนีไปอีกหนึ่งแต้มนะครับสำหรับสุรินทร์
สิบหกสิบเอ็ด
สิบหกสิบเอ็ดครูเอี่ยมเสริมนะครับ โอ้โหหยอดครับ
กาฬสินธุ์ได้แต้ม
ชงเองกินเองครับสำหรับกาฬสินธุ์ครับหน้าซ้ายนะครับ แต้มตามมาอีกแต้มนะครับ
สิบหก สิบสอง
สิบหกสิบสองสุรินทร์เสิร์ฟ โอ้โห เสิร์ฟ
สุรินทร์ได้แต้ม
ลงที่หน้าซ้ายนะครับ ตัวทำกาฬสินธุ์เปิดแตกนะครับ แต้มหนีไปอีกหนึ่งแต้มครับ
สิบเจ็ด สิบสอง
ดูหลังเท้านะครับดูหลังเท้าคุยเอี่ยมนะครับ หยอดครับหยอด หน้าซ้ายหยอดดีมากครับกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ได้แต้ม เปลี่ยนส่ง สิบสาม สิบเจ็ด
สิบสามสิบเจ็ด เอาละชาวลิตชงสุกเตะครับโอ้โหบล็อกออกนะครับ
สุรินทร์ได้แต้ม
โอ้ สมบูรณ์แบบมากครับ เปิดชงเตะ เป็นแต้มของสุรินทร์ครับหนีห่างไปอีกหนึ่งแต้มนะครับ
สิบสาม สิบแปด
สิบสามสิบแปด
แต้มสุรินทร์ได้แต้ม
ลูกนี้เสิร์ฟลงช่องว่างระหว่างใจพอดีครับ ลูกเสิร์ฟดีมากครับลูกนี้ของกาฬสินธุ์
สิบสี่ สิบแปด
สิบสี่สิบแปด ออกครับแต้มของสุรินทร์ครับหนีไปอีกหนึ่งแต้มครับ
สุรินทร์ได้แต้มเป็นสอง
สวัสดีครับ นักกีฬาที่หลังครับ
สิบเก้าสิบสี่ครับ
สิบเก้า
ใน
สิบสี่
ของน้องไทยผมนักกีฬาลงสนาม
โอ้โหครับสวยครับ เอาละครับ โอ้โหเหยียบลงไปนะครับ
สุรินทร์ได้แต้ม
จาสุกทำดีมากครับลูกนี้
ศูนย์ศูนย์
สี่แต้มเป็น
แต้มเดียวเกมครับดูลูกเสิร์ฟครูเอี่ยมครับ
ยี่สิบ สิบสี่
โอ้โหเสิร์ฟดีมากครับผม อ้าว เอาละครับ ฮือ
สุรินทร์ได้แต้มยี่สิบเอ็ดสิบสี่เกม
เกมครับสุรินทร์ชนะกาฬสินธุ์
ที่หลัง
ด้วยคะแนนสองต่อศูนย์
ทำได้แต้ม
เซต
เกมยุติธรรมมีผู้ฝึกสอนนักกีฬาตัวครับ ผลการแข่งขันในเซตที่สองจังหวัดสุรินทร์ชนะด้วยคะแนนยี่สิบเอ็ดต่อสิบสี่สรุปผลการแข่งขันจังหวัดสุรินทร์ชนะสองต่อศูนย์เซต ขอพักนะครับ
หมอไทยได้แต้ม เป็นตัวครับ สอง หนึ่ง สอง